ไอ้เจ้าความเปราะบางเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงแบบเป็นเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้ คุณ Brené Brown เนี่ยเขาเป็นนักจิตวิทยานะ ชื่อเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่ใน TED Talk แล้วเป็น TED Talk ที่เป็น Top 5 all time ด้วยนะ คนอื่นน่ะเขาจะศึกษาเกี่ยวกับอารมณ์หรือว่าพฤติกรรมในเชิงบวก แต่คนนี้สนใจในเรื่องของความกลัวแล้วก็ความอาย เขาค้นพบว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าเป็นจุด equilibrium จุดที่ความอายความกลัวเนี่ยมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยจุดตรงนั้นน่ะเราจะเรียกว่าเป็น vulnerability ก็คือจุดเปราะบางเนี่ยถ้าเราสามารถผ่านจุดตรงนี้ไปได้ จุดที่เป็นสูงสุดของความกลัวและความอายนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นของความกล้านั่นเอง
The Master ต้นแบบการเรียนรู้สู่ทักษะระดับมืออาชีพ สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster วันนี้ซีรีส์พิเศษ The Master ครับสำหรับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับ คุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยครับ Managing Director จากบริษัท RGB 72 ครับ เรามาดูกันว่าทักษะที่พี่โจ้ได้เรียนรู้นะครับ จากการศึกษา The Master ของเขา Brené Brown นะครับ นักเขียนหนังสือชื่อดัง Dare to Lead นะครับ และเป็นผู้ที่เล่า TED Talk นะครับ ได้ติดอันดับ Top 5 ของโลกเลยทีเดียว วันนี้เราจะไปดูกันครับว่า Brené Brown จะมีชุดความคิดแนวความคิดอะไรกันบ้างที่เราสามารถเรียนรู้ได้ผ่านเรื่องเล่าของพี่โจกันครับ สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่โจเป็น Managing Director นะครับหรือว่า
ค่ะ
MD อยู่ที่ Creative Talk ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ขออนุญาตครับพี่โจขออนุญาตถอดตำแหน่ง
อืม
MD ครับออกไปก่อนนะครับวางไว้ก่อน
อืม ได้เลยวางตรงไหนดี
นะครับ
ตรงนี้นะ
<laughs> และขอให้พี่โจเป็น The Learner ไปพร้อมกันครับกับผมกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ได้เลยค่ะ อืมอืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่โจครับได้เลือกนะครับ The Master ของพี่โจมานั่นก็คือ Brené Brown นะครับ
อืม
ตอนที่ผมได้ชื่อของ Brené Brown มาเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า blank เลยครับพี่โจเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในสายของนัก
อืม
ผู้เชี่ยวชาญนะครับอะไรขนาดนั้นมากนะครับแต่ก็ลองไปศึกษาดูตามที่เราได้รับโจทย์กันมาได้พูดคุยกันมานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
พบว่าชีวิตเธอน่าสนใจมากวันนี้ก็เลยอยากจะมา
อืม
ขอมุมมองจากพี่โจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Brené Brown
ค่ะ
เริ่มอย่างนี้ครับ Brené Brown เป็นใครทำอะไรนะครับและทำไมพี่โจถึงเลือกมาเป็น The Master ในวันนี้ครับ
อืม ได้เลยค่ะ Brené Brown เนี่ยจริงๆพี่โจก็เพิ่งจะรู้จักเหมือนกัน รู้จักอาจารย์ Brené Brown เรียกอาจารย์แล้วกันเนาะอาจารย์ Brené Brown เนี่ยจากช่วงที่พี่โจเนี่ย รู้จัก Clubhouse ต้องบอกอย่างนี้ Clubhouse ก็เป็นโปรแกรมที่ มีอยู่ช่วงหนึ่งบูมเนาะโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีคนกระโดดเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยเยอะเหมือนกันก็จะมีรายการที่พี่โจ้สนใจก็คือเป็นรายการที่เกี่ยวกับพวกจิตวิทยา
ครับ
องค์กรแบบนี้ค่ะพี่โจ้ก็ไปนั่งฟังอยู่รายการนึงรายการนี้เขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
แนวคิดเกี่ยวกับจิตวิทยาหลายๆเรื่อง positive psychology อย่างเงี้ยค่ะปรากฏพอฟังไปปุ๊บพี่โจ้ก็มี inbox ไปถามเขาว่าเอ้ยพี่โจ้ก็สนใจเรื่องจิตวิทยานะเพราะว่าการบริหารงานเนี่ยบริหารองค์กรบริหารลูกค้าเนี่ยมันก็ต้องใช้จิตวิทยาเขาแนะนำนักจิตวิทยาคนไหนให้พี่โจ้บ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็ให้ชื่อมาเยอะแยะเลยมีหลายคนเลยมีคุณแองเจล่าดักเวิร์ธมีอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าก็มีชื่อเนี้ยติดเข้ามาด้วยพี่โจ้ก็ไปไล่ดูทีละคนว่าเอ้ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร
ครับ อืม
ปรากฏว่าคุณ Brené Brown เนี่ยเขาก็พูดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ vulnerability ก็คือเรื่องของความเปราะบาง
อืม ครับ
พี่โจ้ก็สนใจว่าเอ๊ะไอ้เจ้าความเปราะบางเนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมมันถึงแบบเป็นเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้ ก็เลยเป็นที่มาพี่โจ้ก็ลองไป research ไป search ชื่อเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่ใน TED Talk แล้วเป็น TED Talk ที่เป็น top 5 all time ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็น top 5 ที่ติดอันดับอยู่อย่างนั้นอยู่มานานมากแล้วด้วยแล้วก็มีเขียนหนังสือนะคะ Dare to Lead แล้วก็มี หลายๆเล่มเลยนะคะแล้วก็พอ search ไปก็เลยลองไปฟังว่าเขาเกี่ยวกับอะไร ก็ปรากฏว่าคุณ Brené Brown เนี่ยเขาเป็นนักจิตวิทยานะ
ครับ
แล้วนักจิตวิทยาแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะศึกษาในเรื่องที่เขาสนใจอย่างเช่นบางคนศึกษาเรื่อง grit perseverance ใช่ไหมคะแต่คนเนี้ย
อืม
ศึกษาเรื่องของ shame และ fear
อืมโอเคน่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจไหม คือพี่รู้สึกว่าคนอื่นน่ะเขาจะศึกษาเกี่ยวกับอารมณ์หรือว่าพฤติกรรมในเชิงบวกแต่คนนี้สนใจในเรื่องของความกลัวแล้วก็ความอาย ทำไมคนเราถึงต้องควรรู้เกี่ยวกับอารมณ์เชิงลบใช่ไหมพี่ก็สนใจอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นอ้ำหรือว่าจะเป็นผู้ชมอยู่หรือว่าพี่โจ้เองเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเราทุกคนเนี่ยจะมีอารมณ์ที่เป็นความกลัวแล้วก็ความรู้สึกอาย
ใช่ใช่
แต่เราจะมีวิธีการแล้วก็ระยะเวลาในการที่จะก้าวข้ามสองอารมณ์นี้ได้แตกต่างกัน
อืม
ถ้าใครที่จัดการกับอารมณ์นี้ได้เร็ว เขาก็จะดูมีแนวโน้มที่จะเป็นคนจัดการตัวเองได้แล้วก็มองโลกในเชิงโพสิทีฟมองไปข้างหน้าได้ไวใช่ไหมคะแต่คนที่จัดการได้ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกแบบ
อื ม อืมอืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็ศึกษาเฉพาะแค่2เรื่องนี้อยู่อย่างนั้นจนเขาค้นพบว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าเป็นจุด equilibrium ก็คือจุดที่มันตัดกันพอดีเนี่ย จุดที่ความอายความกลัวเนี่ยมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยจุดตรงนั้นน่ะเราจะเรียกว่าเป็น
อืม
vulnerability ก็คือจุดเปราะบางเนี่ยถ้าเราสามารถผ่านจุดตรงนี้ไปได้จุดที่เป็นสูงสุดของความกลัวและความอายนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นของความกล้านั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาว่าพี่โจ้สนใจเพราะว่าตัวพี่โจ้เองก็คนหนึ่งนะที่เป็น leader ที่ค่อยๆ develop มาจากการเป็นพนักงานเราก็จะคุ้นชินกับการที่จะต้องมีโจทย์มี challenge ต่างๆที่เราจะต้องไปจัดการเรามีหมดเลยทั้งความกลัวแล้วก็ความอายเวลาเราทำอะไรผิดเราทำอะไรพลาดอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
เสร็จแล้วเฮ้ย มันก็เป็นอย่างนั้นนะคือเราก็ lead แล้วเราก็ทำอะไรทุกอย่างโดยที่เราก็กล้าที่จะแชร์กับทีมว่าตอนนี้เรามีความกังวลเรื่องอะไรแล้วพอเวลาเราทำอะไรพลาดเราเฮ้ยแย่จังตรงนี้มันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื
เราก็จัดการตรงนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะแชร์ไป
ม
จริงๆแล้วมันจะมี framework นะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะ balance ความกลัวความกล้าของเราและคนที่เราสื่อสารด้วยอยู่ได้มันจะมี4ตัวนะคะ
อืม
ตัวแรกเลยก็คือ courage courage ก็คือ
ครับ
การสร้างกำลังใจการรู้ พลังการรู้กำลังของตัวเองอันนี้ courage เราทุกคนจะต้องมีตัวที่2ก็คือ compassion compassion ก็คือเราเมตตาเรารักในคนรอบข้างของเราเรารู้ว่าเขามีคุณสมบัติยังไงอย่างที่3ก็คือเรื่องของ
ครับ
connection เป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลางที่จะเชื่อมตรงกลางได้เนาะแล้วอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม
vulnerability คือเรารู้เราเรารู้เขาสิ่งที่บวกกันแล้วได้ดีอ่ะคืออะไร สิ่งที่บวกกันแล้วมันจะไม่ดีอ่ะ <laughs> คืออะไรก็ต้องรู้ด้วย
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการ balance
ครับ
ว่าเอ้ยจะทำไงอ่ะให้เราอยู่กับคนคนหนึ่งได้โดยที่เขาก็เป็นธรรมชาติของเขา
อืม
มีทั้งจุดที่เขากลัวจุดที่เฮ้ยมาลองกล้าด้วยกันไหมแล้วสุดท้ายมันจะสร้างไอ้ตรงที่เป็นอนาคตได้
อืมโอเค
ไอ้ตรงอนาคตตรงเนี้ยมันเกิดจากการที่เรายอมรับทั้ง จุดแข็งเรายอมรับทั้งความเสี่ยงที่อาจจะมีร่วมกันเพราะต่างคนต่างมีข้อเสียแล้วมันจะไปต่อข้างหน้าได้ยังไงอันนี้คือการบริหารอีกรูปแบบหนึ่งที่ผู้นำอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ออเดอร์ตลอดแต่จะเป็นผู้นำที่กล้าที่จะคุยด้วยบอกว่าเฮ้ยข้างหน้ามันมีเรื่องอะไรที่จะต้องเสี่ยงไปด้วยกันนะตอนนี้เรามีกำลังอะไรอยู่บ้างทั้งเรื่องของ tools เรื่องของ process เรื่องของ people อย่างเงี้ยเอ้ยตอนนี้เราสถานการณ์ตอนนี้เรามีอะไรแล้วเรากำลังจะ transform ไปอีกรูปแบบนึงอะ
อืม
เฮ้ยเราจะไปกลิ้งไปด้วยกันยังไงพี่ชอบใช้คำนี้กลิ้งไปด้วยกันยังไง
ครับได้ยินบ่อยจากพี่โจ้
ใช ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นแนวคิดของเขาว่าทำไมเขาต้องศึกษาเรื่องนี้และเอาเรื่องนี้มาใช้เป็น
<laughs> ครับ โอเค
framework ยังไงแล้วถึงเวลาไปใช้จะไปใช้ยังไง ความกลัวของ Brené Brown เนี่ยเขามองไว้ว่าความกลัวคือสิ่งที่เราไม่รู้
อืม
ความกลัวมันเกิดจากการที่เราไม่รู้ทั้งนั้นแหละคือถ้าเรารู้อะเราก็จะไม่กลัวมัน คือเรารู้สึกกลัวในสิ่งที่เรา control ไม่ได้ แล้วก็เราก็กลัวในสิ่งที่เรารู้ว่าถึงแม้เรา control ได้อะแต่ผลของมันน่ะมันอาจจะให้ผลที่เป็นลบ กับเรามา
อืม ครับ
แล้วมันก็จะย้อนกลับมาเรื่องเดิมว่าเราก็อาจจะอายกับผลที่เกิดขึ้นหรืออะไรแบบนี้เขาก็เลยจะย้อนกลับไปให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของความกลัวเมื่อมันแชร์กันไปจนถึงจุดที่คุณสามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณรับไม่ได้
ครับ
กล้าที่จะบอกออกไปอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะ entry เข้าไปสู่อีกฝั่งนึงซึ่งก็คือฝั่งของความกล้า
อืม กล้า
ใช่แต่ทีเนี้ยมันจะต้อง balance อีกเหมือนกันว่าไอ้ความกล้าของเราน่ะมันไม่ได้ไปล้ำเส้นที่ทำให้อีกฝ่ายนึงเกิดความกลัวหรือเปล่า
อ
คือตรงเนี้ยมันจะเป็นืการ
ม
balance กันอยู่ตลอดแบบนี้เพราะฉะนั้น จุดที่จะจัดการเกี่ยวกับความกลัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ knowledge ก็คือความรู้นะ
อืม ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะรู้เรื่องอะไรเพิ่ม
อืม
กับอย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของการบริหาร boundary เกี่ยวกับการบริหารเกี่ยวกับเรื่องของขอบเขตของการใช้ความกล้าของตัวเราเองแล้วก็ขอบเขตความกลัวของฝ่ายตรงข้ามที่เราจะไม่ไปลุกล้ำจนทำให้เขารู้สึกแบบถอดใจไปก่อน
ครับ อืมโอเคโอเคก็
มันก็จะเป็นแบบนั้น
เราก็รู้ถึงแนวคิดของเขาไปบ้างแล้วทีนี้มาดูที่ผลงานกันบ้างนะครับ
อืมอืม
พี่โจได้ลองติดตามผลงานของเขาที่เรียกว่า Dare to Lead บ้างไหมครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยทำไมมันถึงขายดี
อืม อืมอืม
และทำไมพี่โจถึงอยาก recommend เนาะผลงานของ
อ่า
Brené Brown ให้กับคนทำงานทุกคนได้ลองดู
ค่ะคือหนังสือเนี่ยจะมี Dare to Lead อันนี้คนน่าจะรู้จักแล้วก็เข้าใจว่ามีแปลเป็นไทยด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่แปลเป็นไทยเนี่ยยังพอจะมีไหมแล้วก็หนังสืออีกเล่มนึงเพิ่งออกใหม่ก็เป็น
อืม
Atlas of the Heart เพิ่งออกใหม่เลยเป็นหน้าปกสีแดงๆนะคะเล่มนี้Heart
อืม
ก็คือหัวใจ
อืม
เขาก็จะพาเราไปดูหัวใจซึ่งจริงๆก็คือความรู้สึกแหละเวลาเราบอกว่าเรารู้สึกยังไงอ่ะเราบอกว่ามันรู้สึกจากใจใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นมาดูหัวใจกันซิ Atlas ก็คือเอ้ยลองดูซิมันสำรวจว่ามันมี ทิศทางอะไรยังไงมันก็จะพูดถึงความรู้สึกต่างๆเยอะเลย joy shame ก็อยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะอยู่ในนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำความรู้จักกับความรู้สึกต่างๆเนี้ยเพื่อที่จะรู้จักตัวเราเองแล้วก็พอที่จะเข้าใจคนรอบข้างด้วยว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
ครับ
เขาทำแบบนี้กับเราเนี่ยเขาน่าจะมีความรู้สึกนึกคิดยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมที่เราแสดงออกมามันเกิดจากความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วเราก็ถึงแสดงออกมาหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเราควรจะสร้าง
อืม ครับ
communication สร้าง conversation ยังไงเพื่อที่จะทำให้หัวใจเราสองคนเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้ตรงกัน
มีประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมจับได้ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดใดๆก็ตามของ Brené Brown เนี่ยเขาจะมักจะพูดถึงสมการที่มากกว่าแค่ตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
จะมีเรื่องของ
ใช่
คนรอบข้างจะคิดยังไง
ค่ะ
รวมๆแล้วมันคือคำว่า empathy หรือเปล่าครับ
จริงๆก็ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากที่จะทำความรู้จักตัวเอง มันก็เรื่องหนึ่ง เราพยายามที่จะทำความรู้จักตัวเองอะเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมแต่เราอะไม่ได้อยู่คนเดียวไง คือในทุกวันเราก็ต้องเจอคนรอบข้างใช่ไหมคะการที่เรารู้จักตัวเองแต่เราไม่รู้จักคนรอบข้างอะผลสุดท้ายเราก็อยู่กับคนอื่นไม่ได้
อืม อืม
ทีนี้พอเรารู้จักตัวเองเพื่อที่จะ สร้าง conversation กับคนรอบข้างได้มันก็คือการ empathy
ครับ
ใช่ไหมพอ empathy เสร็จปุ๊บมันก็คือมีการสร้าง connection หรืออะไรหนึ่งคนอาจจะทำได้แค่หนึ่งสิ่งแต่ถ้าสมมติว่าเรา connect กับหลายๆคนน่ะสิ่งที่แต่ละคนมีอ่ะมันอาจจะเติมกันแล้วก็สร้างสิ่งที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นมากกว่า เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เวลาที่เราตื่นขึ้นมาเราทำอะไรมากกว่าตัวเราคนเดียวเนี่ย
อืม
Brené Brown เขาก็เลยจะเน้นเรื่องของการสื่อสารโดยที่สื่อสารเนี่ยเข้าใจจากตัวเองก่อนแล้วก็เข้าใจคนรอบข้างแล้วมันจะสามารถ team up ขึ้นมาผลสุดท้ายถ้าเราเข้าใจเรื่องแบบนี้เราก็จะสามารถเป็น leader ได้ด้วย leader ที่ทั้งเข้าใจตัวเองแล้วก็ leader ที่เข้าใจคนที่เขาต้องบริหารแล้วก็ต้องติดตามเขาอยู่พี่ค้นพบว่าการเป็น director นะหรือว่าเป็น management เนี่ยที่ต้องมีทั้ง leader อยู่ข้างบนเราเนี่ยแล้วก็มีทั้ง follower ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการบริหาร expectation อันนึงนะ แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของการสื่อสาร
อืม
เรามี expectation ทั้งจาก leader ที่ top down ลงมา แล้วเราก็มี expectation จาก follower ที่พยายามที่จะดันอะไรบางอย่าง
มีความคาดหวังทั้งประกบกันอย่างนี้
ใช่มีความคาดหวังเรา ประกบกันอยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางจะทำไงดีอ่ะเป็นคนกลางใช่ป่ะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือ expectation นะเราก็จะต้องแบบเป็นมีอีกทักษะหนึ่งก็คือทักษะของการสื่อสาร เพื่อที่จะเป็นคนกลางอ่ะคนกลางก็คือคนแปลภาษาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการ บริหารทั้งความคาดหวังแล้วก็ทั้งการสื่อสารด้วยเหมือนกัน กับอีกเรื่องนึงอ่ะที่ เป็นเรื่องที่พี่ต้องทำอยู่เสมอเลยก็คือเรื่องของคน
ครับ
นี่คือสาเหตุว่าทำไมพี่ถึงแบบอยากเข้าใจจิตวิทยา เพราะว่าเอาจริงๆนะในการบริหารงานเนี่ยจุดนึงเนี่ยเราจะไปบริหารอะไรเราไปทำความเข้าใจธุรกิจนั้นแล้วเราก็อาจจะแคร็กสมการได้ใช่ไหม
อืม
แต่คนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราแคร็กไม่ได้นะ <laughs> พี่รู้สึกว่าแต่ละคนน่ะมันจะมีความยูนิค
ใช่
ดังนั้นแล้วว่าพี่รู้สึกว่าสิ่งที่ยากมากกว่าการหา process system อะไรต่างๆคือการเข้าใจคน
อืม
ดังนั้นน่ะก็พี่ก็เลยจะพยายามศึกษาเรื่องคน ฟังให้เยอะ ฟังแล้วพยายามฟังสิ่งที่เขาพูดจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะ ตอบกลับในสิ่งที่เขาต้องการจากเราและสิ่งที่เราต้องการจากเขาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น director ก็คงเป็นการบริหารเรื่องเนี้ยบริหาร expectation นะทั้งจากเจ้านายต้องการอะไรจากเราน้องอยากได้อะไรจากเราสื่อสารให้เจ้านายก็เข้าใจน้องก็เข้าใจด้วยแบบเนี้ย
อืม บริหาร อืมโอเค
แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องคนให้มาก
มีอีกเรื่องหนึ่งพี่โจที่อยากจะถามเพิ่มมากซึ่งอันนี้ออกจากสคริปต์มาแล้วอยากจะถามเพิ่มเองจริงๆครับ
ค่ะ
เราทำงานกับคนเยอะนะครับใครที่ทำงานกับคนจะรู้ดีครับว่าการทำงานกับคนคนเปลี่ยนตลอดเวลาความรู้สึกเปลี่ยนตลอดเวลาวันนี้อาจจะดีกัน วันต่อไปนะครับถ้ามีเรื่องผิดใจกันเนี่ยก็อาจจะทำให้เราห่างเหินซึ่งกันและกัน มันเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้พี่โจ้รู้สึกผิดหวังในเรื่องการบริหารคนมากๆไหมและทำให้พี่โจ้ต้อง พยายามดึงสติตัวเองมา หรือพอการแก้ปัญหาครั้งนั้นอ่ะพี่โจ้พยายามดึงตัวเองขึ้นมาอย่างไรบ้างจากเหตุการณ์ความผิดหวังครั้งนั้นครับ
เหตุการณ์นั้นนะคือพี่เนี่ยพยายามจะเอา process พี่พยายามจะสร้าง process บางอย่างลงไปในกลุ่มคนลงไปในการทำงาน โดยที่ตอนนั้นน่ะพี่อาจจะ strict อยู่กับ outcome อยู่กับผลลัพธ์อะ มากจนเกินไปคือโดยตัวพี่เองอ่ะพี่เป็นคนชอบจัดการชอบ organize ชอบการวัดผลใช่ไหมคะแล้วพอเราได้โจทย์มาอย่างที่เมื่อสักครู่พี่บอกพี่ได้โจทย์จาก top ลงมาใช่ป่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็เอ้ยเดี๋ยวพี่จะไปคิดว่าพี่จะทำยังไงกับด้านล่างนะเพื่อที่จะจัดการให้มันได้ตามที่ข้างบน expectation แบบเนี้ยใช่ไหมที่เจ้านายเขาบอกมาเราก็โอเคงั้นได้ละคิดมา1 2 3 4ตามนี้นะเดี๋ยวมันจะต้องเป็นตามนี้แล้วเราก็เอา กฎเอาระเบียบที่ว่าเนี้ยปรึดลงไปเลย
อืม
โดยที่นะตอนนั้นเนี่ยพี่อาจจะมองแบบความไวอย่างเดียวอะค่ะแล้วมันจะต้องได้1 2 3 4ตามนี้ปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ยทีมไม่เข้าใจนะ ทีมไม่เข้าใจเลยแหละว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่แล้วเขาก็เลือกที่จะไป
อ๋อ
แล้วแบบทั้งชีวิตของการทำงานมาเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนใจดีเนอะอะไรเงี้ยคนชอบบอกว่าเราเป็นคนใจดีใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราน่าจะใจดีแหละอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
แล้วเราก็มีกฎระเบียบมาเราเชื่อว่าด้วยกฎระเบียบเหล่านี้มันจะทำให้เขาว่าดีขึ้นนะแล้วภาพโดยรวมก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้ไปคุยไปสื่อสารให้มากพอ hurt เลย hurt เลย hurt กับการที่คนลาออกเยอะ
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเอ๊ะตอนนั้นเราทำอะไรผิดพลาดนะอะไรเงี้ยวิธีการก็คือก็ปรึกษา พี่เก่งนี่แหละก็ปรึกษาเจ้านายว่าเอ้ยจะทำยังไงดีกับสิ่งที่ทำหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วบางทีเนี่ย
ครับ
process ถ้าสมมติว่ามัน strict มันก็ทำให้คนน่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันไปช่วยเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าถูกตีกรอบหรือว่าเป็นการเพิ่มปัญหาให้เขามากกว่าไปทำให้เขารู้สึกดีขึ้นไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแต่ทำให้ชีวิตเขาแย่ลงเขาก็แอนตี้
อืม อืม
ห
เข้าใจ
ลังจากนั้นมาพี่ก็ฟังเขามากขึ้นแทนที่พี่จะมองว่า outcome มันจะต้องเป็นผลลัพธ์ที่เป็นเชิงตัวเลขเนี่ย
อืม
พี่ก็มองว่า outcome ลองเป็นเชิงคุณภาพดีไหม คุณภาพในเชิงที่ว่าโอเคณปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องทำแบบนี้แต่ไอ้ตรงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอะพี่คาดหวังไว้ตามนั้นเนี่ยเขามองภาพเดียวกับพี่หรือเปล่า
โอเคก็คือตกลงกันก่อนตั้งแต่วันที่จะเริ่มออกเดินนะว่าภาพมันเหมือนกันนะ
อืม อ่า ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าภาพไม่เหมือนกันเนี่ยก็ยังไม่ต้องเดินต้องคุยกันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แต่อ้ำเชื่อไหมพอพี่ strict มากจังหวะที่พี่กลับมาอ่อนอ่ะพี่ก็อ่อนปวกเปียกอีก คือเหมือนคนแบบ
มันไม่ balancing เหรอ
ไม่ balance แล้วกลายเป็นว่ามันก็มีความไม่ชัดเจนบางอย่างอีกเรากลัวน้องจะไม่รักอีกเดี๋ยวน้องจะกลับไป
ครับ
strike หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ก็กลายเป็นมีจุดที่จะต้องบริหารระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจอีกพักนึงอีกนะมันก็ต้องมีทั้ง part ที่เราต้องเด็ดขาดแล้วก็ part ที่เราจะต้องแบบอินไปถึงกับตัวเขาอะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีจุดเพิ่มอีกในการที่จะ
โอเค
balance ว่าเขาเองสามารถที่จะบริหารดูแลตัวเองบางอย่างได้ด้วยไม่ได้กระโจนลงไปแก้ให้เขาเดี๋ยวนั้นเลยอะไรประมาณนี้
อืมโอเค มันก็ต้องมีเรื่องของการประเมินสถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะตามที่พี่โจได้เล่ามาทีนี้ผมอยากจะขมวดปมสุดท้ายนะครับที่เราได้ฟังเรื่องของ
ใช่ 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 อืม
Brené Brown มาไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของเขานะครับทักษะในการที่จะ
อืม
empathy ต่อผู้คนนะครับ แต่มันจะมีกับดักตัวนึงผมคิดว่ามันเป็นกับดักสำคัญเลยของคนที่เรียกว่าเป็นคน
อืม
kindness หรือเป็นคนใจดี
อ่าคนใจดีคนใจดี
นะครับ แล้วก็ยิ่งได้ฟังเรื่องของ Brené Brown แล้วเนี่ยผมก็พบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดของเขาที่มีสมการเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่มาก บางครั้งอะครับทำยังไงเราถึงจะสามารถเวท เรื่องที่เราคาดหวังกับคน
อืม
โดยที่เราไม่ไปผูกมัดกับความรู้สึกเขามากเกินไปเรามีวิธีการแบบชั่งน้ำหนักหรือว่าผ่อนความคิดตัวเองบ้างไหมเพื่อไม่ให้เราอะแบบแคร์เกินไปแคร์จนกลายเป็นการทำร้ายเขา
อืม
หรือว่าแคร์จนกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง
อื
เราสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ยังไงได้บ้างครับ
ม เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนเวลาเราสื่อสารกับคนน่ะ เราต้องถามตัวเองให้ดีว่าไอ้สิ่งที่เราคาดหวังกับเขาเนี่ย เราคาดหวังเพื่อให้เขาดีขึ้น
อืม
หรือเราคาดหวังเพื่อให้เราได้ประโยชน์คือคนเราจะชอบใช้ไม้บรรทัดอ่ะ แล้วก็เอาไม้บรรทัดไปวัดใช่ไหมแล้วบอกว่าอันนี้สิเธอถึงจะดีขึ้นแต่อันเนี้ยสำหรับฉันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยก็คือไอ้ความคาดหวังที่ว่าเราต้องถามก่อนว่ามันจำเป็นไหม
อืม
แล้วถ้าสมมติบอกว่ามันจำเป็นเนี่ยเราก็ต้องคุยกันอีกว่าไอ้ความคาดหวังที่ว่าเนี่ยสำหรับเขาอ่ะเขาต้องการไหมมันดีขึ้นสำหรับเขาจริงๆไหม เสร็จแล้วไอ้ตรงที่ความคาดหวังที่บอกว่ามันดีขึ้นสำหรับเราอ่ะแสดงว่าความคาดหวังนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวผลอะไรกับตัวเรางงไหมคะ
ไม่งงครับ
คือไอ้ตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราอยากให้เขาดีขึ้นถ้าเขาอยากจะดีขึ้นอ่ะมันก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าถึงเวลาเขาบอกเองว่าเอ้ยเขาไม่ได้อยากเป็นไปตามนั้นมันเป็นชีวิตของเขาความคาดหวังตรงนั้นมันอาจจะมาเฮิร์ตเราเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อืม สะท้อนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือผมว่ามันเหมือนเรื่องความสัมพันธ์เลย
อืม
คู่รัก
ใช่
คาดหวังให้กันและกัน มีกันและกันแต่ว่าคนหนึ่งก็มีภาพว่าแฟนต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม
นะครับอีกคนหนึ่งก็คิดว่าการคาดคั้นครั้งเนี้ยไม่ได้เป็นความหวังดี
อืม
แต่เป็นการเปลี่ยนเขา
ใช่
สุดท้ายก็จะแยกออกจากกัน
ใช่อันนี้ได้ทั้งเรื่องแฟนแล้วก็ทั้งเรื่องในที่ทำงานเลยนะ
ครับ
ตอนเรารักเขาอ่ะตอนเราเป็นแฟนกับเขาอ่ะเรารักเพราะว่าเขาเป็นตัวเขาอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมาคบกันปุ๊บอ่ะเธอไม่เป็นอย่างที่ฉันอยากให้เป็นเลย ใช่ป่ะแต่ตอนคบกันอ่ะเรารักที่เขาเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
ตอนรับพนักงานมาเหมือนกันเราก็ดูเรซูเม่เขาเฮ้ยพี่ชอบจังเลยที่เรามีประสบการณ์นี้มาเราชอบมากเลยที่เขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าตอนมาทำงานเนี่ยเราอ่ะอยากให้เขาทำหน้าที่นี้ในบริษัทเราเขาอาจจะเคยเป็นเสือในสนามเก่าเป็นพระเอกในสนามเก่าแต่สำหรับสนามเนี้ยเขายังต้องการเวลาในการที่จะพิสูจน์ตัวเขาอ่ะ
อืม
ก็ต้องมาดูตรงนี้อีกทีนึง ความคาดหวังที่เราอยากให้เขาเป็นกับความคาดหวังที่เรามีอ่ะพอถึงเวลาถ้าสมมติว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเขาเขาทำไม่ได้มันก็ต้องแยกกันนะ อ่ะถ้าเขาทำไม่ได้ไอ้ความคาดหวังตัวเรามัน hurt ไหมมัน hurt แต่มันก็ต้องมา balance ตรงนั้นอีกทีเหมือนกัน
อืมโอเคก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับ Brené Brown วันนี้ผมได้ รู้จัก The Master อีกท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีแนวคิดที่ผมชอบมากนะ
อืม ค่ะ
ผมรู้สึกว่าสุดท้ายผมสรุปรวมๆเลยละกันสำหรับเรื่องนี้ คือสรุปง่ายๆเลยครับคุณผู้ฟัง ผมคิดว่าการทำงานในโลกของการทำงานเนาะ
อืม
การที่เราเป็นคนทำงานที่มืออาชีพแน่นอนต้องเป็นนะครับทำงานแบบรู้หน้าที่แน่นอนก็ต้องเป็นแต่การทำงานที่ไม่มีความ supportive นะครับไม่มีน้ำใจไมตรีละกัน
อืม
บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าการทำงานแบบที่เราเอาแต่ตัวเองจะรอด
อืม
งานผ่านไปได้นะครับแต่ว่าใจเนี่ยไม่ได้เลยไม่ได้มีการรวมใจของผู้คนสุดท้ายงานอาจจะผ่านได้แค่1แต่งาน
อืม
4 5 6นะครับที่ต่อจากนั้นอาจจะไม่เหลือใครแล้วคุณอาจจะเหลือวิ่งอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องของใจเรื่องของ
อืม
soft skill เรื่องของความ empathy ก็ต้องเสริมเติมเข้าไปในเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับวันนี้ได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆจากพี่โจนะครับ
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญมาอีกนะครับถ้าหากว่ามีหมวกใบอื่นที่อยากจะมาพูดคุยกันมี
ได้เลย อืม
The Master ในมุมอื่นๆอีกผมขอเรียนเชิญพี่โจอีกครั้งนึงนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็รายการ Remaster ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทุกวันอังคาร 2 ทุ่มอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยไปพูดกับ แขกรับเชิญคนไหนนะครับอยากจะรู้ว่า The Master ของแต่ละคนเนี่ยเป็นใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ไงวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Master ต้นแบบการเรียนรู้สู่ทักษะระดับมืออาชีพ